ตอนนี้ผมก็ อยู่กลางท้อง นากลางทุ่งนาเลยแหละครับ กลางทุ่งข้าวเลย ทุ่งข้าวเขียวขจี ดูสิครับ เดี๋ยวจะให้ดู รอบๆ ทุ่งข้าวเขียวขจีเลย อันนี้ก็ ห้าโมงหกโมงแล้วครับผมเลิกงานมาก็ มาดูนาดูไร่ดูสวน ดูนาเขานะ ไม่ใช่นาผม ข้าวกำลังออกรวง ดูสิครับ แต่ดินไม่แห้งแห้ง ข้าวไม่มีน้ำเลย แต่ข้าวงาม นี่เป็นลูกข้าวนะครับผม ไม่ใช่ ข้าวเกี่ยวไปแล้วครับทุกคน ดูสิครับ อันนี้คือลูกข้าวนะครับผม เนี่ย ดูเลยครับเนี่ยเขาเขาเกี่ยวไปแล้ว มันเป็นลูกข้าวขึ้นมาครับผม แต่ยังงามนะครับผมดูสิ ข้าวเขางามมากแล้ว ดูดินเขาครับเสมอแบบ ขนาดเขาเกี่ยวข้าวแล้วเสร็จแล้วอะไรแล้วเนี่ย ถามว่าปกติบ้านเราเนี่ย พอเกี่ยวเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยหญ้าจะเยอะมากมายมหาศาลใช่ไหมครับหญ้า แต่อันนี้ไม่มีเลยครับผม มีอยู่แต่มีน้อยมาก เขาทำดีครับผม เขาทำดีมากเลย อยากให้พี่น้องมาเบิ่งซื่อๆแหละครับ ว่า โอ้ ขนาด อ่า ข้าวที่เขาเกี่ยวแล้วน่ะ ลูกข้าวก็ยังงามอยู่ครับผมดูสิ คือพูดง่ายๆนะ ถ้าเป็นบ้านเราน่ะ อ่า ปล่อยน้ำใส่แล้วก็ใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งผมว่าได้อีกนะเนี่ย ได้จริงๆนะครับ เนี่ย ดูสิครับ ขนาดเขาขนาดเขาไม่ได้บำรุงอะไรต่อ ดูสิ ยังเป็นเม็ด เป็นเม็ดขึ้นมาเลย เนี่ย อืม เป็นเม็ด งามเลย ถ้าใส่ปุ๋ยอีกผมว่า โอ้โห ได้ข้าวอีกแน่นอนครับ ดูสิ เหมือนแบบว่า ข้าวใหม่อ่ะ ข้าวกำลัง แตกใหม่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเนี่ย อืม เห็นแล้วก็เป็นแบบว่า เอ่อ มันจั่งใดล่ะพี่น้อง มันก็คือแบบสะออนน่ะเนาะ อืม ลูกเขาเขาก็ยังไม่งามคักแท้พี่น้อง อืม แต่ตรงนี้ก็อ่า ตรงนี้ไม่ใช่ว่ามันเป็นเพราะช่วงที่เขากลับรถเฉยๆนี่ เห็นบ่พี่น้อง กลับรถแล้วเขาเหยียบ เขาย่ำมันซื้อมันก็เลย มันก็เลยห่าง ช่วงไหนที่เขาไม่ได้กลับรถกลับอะไรน่ะเต็มตีคือเก่าครับผม คนเจ๊กกำลังเลิกงานกัน ผมก็มาถ่ายใน เขาก็มองนั่นแหละครีเอเตอร์ไม่ต้องอายใครครับผม เป็นครีเอเตอร์ไม่ต้องอายใครนะผมนะครับผมเนี่ยดูท้องฟ้าเดี๋ยวพี่น้องกำลังมืดกำลังค่ำท้องฟ้าสวยครับผม เออ มาให้ชมบรรยากาศข้าว ในไต้หวันที่เขาเกี่ยวแล้ว มันก็ยังงามอยู่ครับผมไม่ต้องอะไรมากมาย แล้วก็ จะมา บอกว่าเป็นครีเอเตอร์ไม่ต้องอายนะครับผม เออเนี่ยเขาขับรถผ่านไปผ่านมาเขาก็มองมองมองผมก็ไม่ได้สนใจเพราะเราเป็นครีเอเตอร์แล้ว เราเป็นครีเอเตอร์แล้วเราไม่ต้องอายครับผม ถ้าอายก็อดครับ อืม อายอดแน่นอน ผมบอกได้เลย อายอด อย่าอายครับผมเป็นครีเอเตอร์ มีอะไรพูดไป เราไม่ได้ทำอะไรผิดกฎผิดจราจรผิดกฎหมายผิด ไม่ได้ไปทำให้ใคร ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน เราไม่ต้องอายนะครับผม นี่ก็มาให้กำลังใจพี่น้องด้วยอ่าไม่ต้องอายนะครับ ใครเป็นครีเอเตอร์อ่าไม่ต้องอายครับผม เขาเห็นเขาเห็นเราเขาก็ปกติเขาไม่ได้มาว่าอะไรเราครับ อืม ใครจะว่าเราบ้าหรืออะไรก็ช่าง เราเป็นครีเอเตอร์มือใหม่ ต่อไปเราต้องเป็นครีเอเตอร์แบบมืออาชีพนะครับผม อ่า อย่าอายครับผม อย่าอาย อย่าอายทำกินนะครับ มาให้กำลังใจพี่น้องเด้ออ่ะค่อยว่ากันใหม่ครับผม สวัสดีจ้า